ว้าว ตอนนี้เราอยู่ที่
เมกาสะพานเหล็กค่ะ
ร้านนี้แม่ชอบมาค่ะ ชื่อร้านดีทอยค่ะ ตอนก่อนเนี้ยที่แม่มาแล้วได้ Secret จ้า
อ๋อ
จำได้ปะนี่ของเขาเยอะมากเลยอะร้านเนี้ยเอ้ย
อุ้ย ลาบูบูมากระลอง
มาการองอะคือว่าแบบตอนเนี้ยก็คือมาการองอะหายากสุดๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วก็ราคาแบบสูงเลยอะเราก็เลยมาเดินเมก้าสะพานเหล็กกัน
ใช่
ว่ามันจะมีของเยอะขนาดไหน
มีลาบูบูโมโกโกะด้วย
เดี๋ยวไปดูร้านนี้กัน นี่แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย
โอ้
นี่ โหยของเยอะไหมร้านเนี้ย ดูสิ เจอไหม เจออะไรที่เราพวงกุญแจลาบูบูก็มีหรอ
พวงกุญแจลาบูบู
อุ้ย อันนี้มิกกี้ของพ่อปะเนี่ย
ใช่ใช่
ที่เรายังหาไม่ครบ
ถ้าเหลืออีกสองตัว
โอ้โหแต่มันยากอ่ะ นี่แล้วก็มีอันนี้นะคะ แต่ราคาก็จะแบบแพงกว่านิดนึง พวงกุญแจลาบูบูเหรอ นี่มีนี้ด้วยจ้ะ
Toy Story อ๋อใช่ครับ
เออ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้อะไรบ้างแล้วก็
เราเคยมีอันนี้แล้วที่ซื้อจาก
เดี๋ยวไปดูร้านอื่นกันด้วยว่า
สายชาร์จโกแพนอุ้ยแก้วพิโนเต
มี อะไรบ้างที่นี่ ว้าว น่ารักอ่ะ
ลาบูโมโกโกะ
โมโกโกะอุ้ยขอโทษค่ะ น้องกระต่ายอันนี้ก็น่ารักอ่ะ
นี่น่ารักเลยอ่ะ
นี่ดูข้างล่างดิ
ว้าวเยอะเลย
เยอะเลยอ่ะ
ด้วยมีซิลปี้นี้ด้วย
อุ้ยมีกระเป๋าใส่
ว้าว
นี่ด้วย
มีพวงกุญแจลุงบ๊อบด้วย
เพิ่มกุญแจลุงบ๊อบด้วย โอ้โห ร้านนี้ของเยอะจริงอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันนะ โอ้ยดอกไม้ก็มีอ่ะ
อืม
ได้อะไรมาซื้ออะไรมาคะ
เป็นลาบูบู The Monster Toy นะคะ
หรอจะเอาอันนี้เหรอคะ
ใช่ รุ่นนี้ไม่ค่อยเห็น
โอ้ยอันนี้ขึ้นมาชั้นบนนะคะ
ไม่จ่ายตังค์
ของเยอะมากเลยอ่ะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ไปดูข้างในร้านกันจ้ะ โอ้ย
เยอะมาก400
น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย อ๋ออันเนี้ยอันนี้น่ารักอะข้างบนเนี่ย
ไม่ใช่400%
ว้าว ร้านนี้นะคะ ชื่อนี้นะ ของแบบเยอะมากๆเลยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกัน ส่วนร้านนี้ร้านอาตง มาดูซิว่าวันนี้มีของอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ
มีคาปิบาร่าด้วยนะ
นี นี่มีอันนี้ด้วยค่ะ อันนี้ก็อยู่ อุ้ย380อ่ะ ก็ไม่แพงเนาะ
ลิโคเวอร์ชันไก่ทอด
อาริโคที่เคยซื้อไปแล้วใช่ไหมคะเวอร์ชันไก่ทอด
ใช่แต่อันนี้เป็นอีก
โอ้ แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ นี่ก็มี
อุ้ย
นี่ไง
ใครนี่หนูบุ๊ท
Power Puff อ่ะ เอากล่องเบาๆใช่ป่ะ จะได้น้องกระต่าย
ใช่ แม่
แต่ว่ามาการองก็ไม่มีนะคะอ๋อยังมีอันนี้อยู่ค่ะ อันนี้น่ารักดี
โอ้ย
Care Bear นะคะ
อันนี้เป็นตุ๊กตาอนิเมะ
เอ้ย อันนี้ที่เคยซื้อไปนี่ใช่ไหมเนี้ย เคยจุ่มไปแล้วทีนึงอ๋ออันนี้ที่เป็น
แม่ ตุ๊กตาเซเลอร์มูนเป็นซุ่ม
อ๋อตุ๊กตาเซเลอร์มูนเป็นสุ่มใช่ไหมคะ
400 บาท
ค่ะ
อันนี้น่ารักมากใครเงี้ยหนูบุ๊ท
อ๋อ เรามาอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านนี้ชื่ออะไรอ่ะ 4.0
มีหลอดด้วยหลอดบิ๊ก
อุ้ยตู้ทีวีน่ารักจังเลยอ่ะ นี่มีอันนี้ด้วยทุกคน
ฮอปบีม
ใช่ ก็จะมีแบบนี้นะคะ ในร้านเยอะแยะเลยให้เลือกได้ แต่ที่เราสนใจก็คือ
ลาบูบู
สวนดอกไม้อ่ะ 4,900 อ่ะ
แล้วก็มีตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ด้วย
อุ้ย
มีกู้มา300พอลูกค้า300 บาท พอลูกค้า300
ดอกไม้ตัวละ4,000
เคาน์เตอร์มีแต่แบงค์พันกับแบงค์ยี่พี่ พอลูกค้ามา300เดี๋ยวเอาสแกน
โอ้ยแล้วก็มีกล่องนี้ด้วยค่ะทุกคน นี่ตัวมันก็จะเป็นคอลเลคชันแบบนี้ มีตัวนี้ด้วยทุกคน
แบงกอก
17,000อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
7,900
7,900อะค่ะ นี่มาได้ที่ร้านนี้นะจ๊ะ ชั้นบนสุดเลยจ้า 4.0 จ้ะ วันนี้เราก็พามาดูประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแกะของเกรซที่เกรซซื้อมานะทุกคน ติดตามกันจ้า เรามาอีกร้านหนึ่งนะคะ อันนี้ อุ้ยมีนี้ด้วยอ่ะ ชาวสวนนะแล้วก็มี อุ้ยมีหลายรุ่นเลยจ้า นี่อันนี้ก็ยังไม่มีเลย แล้วก็มี Powerpuff ด้วยทุกคน
ใช่
ของเยอะอยู่นะ แล้วก็มีแซดค่ะ อุ้ยมีน้องตัวนี้ด้วยจ้า 4,500 ค่ะ ไปดูร้านอื่นกันต่อไป ตอนนี้คือที่ทุกคนกำลังหา มาการองใช่ไหมคะแต่ว่ามาการองหมดจ้า
ใช่ หมด
อันนี้ชื่อร้านอะไรคะ
มีอันนี้ด้วย
อ๋อหมวกเหรอคะมีหมวกด้วย น้องเป็นกระเป๋าเป็นรูปหมวก 1,200อ๋อแล้วก็มีที่ใส่ค่ะ
มีกระเป๋าด้วย
มีอันนี้ด้
น้องเป็นกระเป๋าจ้า
วย
ตัวละ
ร้านนี้ชื่อว่า Rainbow Toy มีเบอร์ด้วยจ้ะ
1,800
ประมาณนี้นะ
มาร้านนี้กัน
เดินมาที่ชั้น5ค่ะ เจอมากะลองหมด
แล้ว ข้างในมีไหม
<laughs> มากะลองหมดแล้วก็เจอแซดค่ะ
และค่ะ
ข้างในยังมีมาการองอะค่ะแต่ว่า
มากับเราหนึ่งกล่อง
ไม่ใช่ มีหลายกล่อง นี่ไง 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 เอามาวางแล้ว กล่องละ 2,000ค่ะทุกคน
อุ้ย
แต่ว่ายังไม่ได้แกะใช่ไหม จุ่มสีเอาเองนะคะ
เราจะได้ซ้ำไหมอะถ้าเราซื้อ
<laughs> แล้วก็อีกร้านหนึ่ง อีกร้านหนึ่งค่ะ ร้านนี้อยู่ที่ชั้น5เหมือนกัน ก็มีตัวนี้ แล้วก็มีแซดค่ะ
Spy Family
Spy X Family ใช่
มีคิวมอนด้วย คิม
อุ้ยมีอันนี้ด้วยจ้า แล้วก็มีน้องอันนี้
คิมอน
<laughs>
อุ้ยนี่น่ารักจัง
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมติดตาม Grace Bubblegum นะคะ เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นต่อก่อน